เอาครับ มาเรามาดูกันครับ บอลมาอยู่ที่แบล็คอารีนามาให้กับเบอร์หกเบอร์หกคนนี้ถือบอลหลักครับวงนอกมาเบอร์สองโยนออกมาเบอร์สิบสี่คนนี้ครับตัวเอกเลย โอ้โหตอนนี้ทั้งสองทีมนี่เริ่มมาแบบรัดกุมมากนะฮะ สอง ฟาวลูกนี้นี่เข้าไปชิดเกินไปในการกระแทกครับ จังหวะขึ้นเอาครับทุกลูกสำคัญมาก โอ้โห
โอ้โห
ดู
กลางห่วงเลยค่ะ
ขึ้นนำไปก่อนครับ หนึ่งศูนย์ สำหรับแบล็คอารีนา ลูกที่สอง กระชอกออกมา ปัดบอลออกเป็นสองหลัง โยนข้ามมาสิบสี่โอ้โหเป็นพิการอากาศเลยครับบอกแล้วสิบสี่นี่จับตาดูให้ดีครับและเบอร์หนึ่งกับเบอร์แปดนี่ครับเกือบโดนหยิบไปเลยพลาดเองยังได้อยู่เอาครับโอ้โห สองคืน เกือบไปครับ โอ้โหข้างในใหญ่มากครับเบอร์สิบสองพอมาคนนี้เนี่ยที่เคาะบอลอยู่ที่ตัวชี้เลยนะครับทะลวงวงในก็ดี โยนข้ามมา สองคะแนน พลาดไป จับไม่อยู่ครับเป็นบอลของแบล็คอารีนามองหาเพื่อนเกือบโดนตัดครับออกมาตั้งใหม่เบอร์หก เบอร์สี่ โยนข้ามเข้ามาข้างในโยนเบาๆแบบนี้โดนตัดแน่นอนเบอร์สามวิ่งจี้ขึ้นมา อย่างครับรอเพื่อนก่อนมองมาหาพี่เบอร์หนึ่งเนี่ยแหละคุมทุกอย่างเบอร์สองเคาะข้ามเข้าไปเอาตัวชน ทิ้งไปพลาดยังได้อยู่เก็บมาทิ้งมาที่เบอร์หนึ่งคนนี้ครับ เอาเดี๋ยววอร์มก่อนมานะเบอร์สองเก็บได้เคาะขึ้นมาเองเลี้ยงจี้ไปตรงกลางยังไม่มีจังหวะก้าวไปวางด้วยขวาปั่นบอลแรงไปนิดจะดูสิบสี่หอมเอาจากข้างหลังโยนกลับให้เพื่อนเบอร์สี่เคาะข้ามเข้าไปหนึ่งสองวางด้วยขวาโอ้โห
โอ้โห
ดูกับเกรงสิครับนี่เขาแข่งขันสแลมดังตะกี้นะครับจะทำได้หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ตอนนี้สามศูนย์ครับแบล็คอารีนาขึ้นนำไปก่อนบอลอยู่ที่เบอร์หนึ่งคนนี้นิ่งมากครับยังหาจังหวะทำแต้มของตัวเองอยู่ มาเบอร์สองเบอร์สองหลอกไปซ้ายข้ามขวากระโดดเทคยิงระยะไกลทิ้งแป้งลงไปเอาแล้วโอ้โห
มาแล้ว
เอาครับนี่เป็นการต่อสู้นัดชิงนะครับที่ ครับโยนเข้ามาเบอร์สี่
ไม่พอใจอ่ะ
โยนมาพักบอลที่เซนเตอร์ข้างใน
ไม่พอใจเลย
เหยียบเส้นออกมาให้เบอร์หนึ่งจับตาดูฟอร์มเบอร์หนึ่งนะครับนิ่ง เพื่อนมาสกรีนให้ยังไม่ไป เคาะมานี่ครับมาออมสกรีนไปตรงกลางเคาะเองนิ่งโดดออกมา หลอกจะยิงไม่ยิงครับข้ามทิ้งบอลยิงตรงกลางหลอกจะยิงอีกที
เป็นบาสที่แบบถ้าเล่นสองคะแนนมันจะขึ้นเร็วมากเลยอ่ะเหมือนเขาเล่น street อะนะ
ตรงนี้เป็นอะไรครับสามวินาทีครับยังไม่มีจังหวะยิงเพราะว่าเขาประกบถึงทางสีดำเองเนี่ยเขาก็ดู ฟอร์มทีมนี้อยู่นะ
ทำการบ้านมาดีอ่ะ
ใช่แล้วเขาก็รู้ว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยตัว
คนแม่งต้อง save ฟาวอ่ะ
ทำเกมทุกอย่างเลยต้องเบรกไว้ให้ได้
ไอ้พวกสามคนแม่งปล่อยก็คือปล่อยเลยบางทีอ่ะ
ทั้งสองทีมทำการบ้านมาดีแน่นอนครับ ยังไม่มีจังหวะเบอร์หกโยนข้ามมาตรงกลาง
เจ๊งเลย
ม้วนเข้าไปยิงระยะกลางเทสยิงกระชอกออกมาเก็บได้ไหมเป็นบอลของสีม่วงเอาครับ ตอนนี้เหงื่อเริ่มออกกันแล้วทั้งสองทีมตอนนี้เครื่องเริ่มติดตัดมาตรงกลางยังไม่ส่งกลับมาตั้งบอลที่เบอร์หนึ่งเรียกเพื่อนมาสกรีนให้อ้อมสกรีนมายังไม่ยิงครับนี่เบอร์ห้าเจอโอ้โหสูสีมากห้ากับสิบสี่นี่เบอร์ห้านี่จริงเทคยิงดีนะแต่พอเจอสิบสี่ต้องระวังครับจอมบล็อก เบอร์สอง โยนข้ามมาเบอร์สี่ทิ้งบอลมา สองคะแนน โอ้โห ลูกนี้สั้นสั้นลง หันมาหาเพื่อนแบบนี้แปลว่าไม่ได้ตั้งใจแน่เลย เขินๆนิดหนึ่ง
เอาแต่ถ้าลงก็สุดยอดเหมือนกันค่ะ
แต่ก็นับแต้มครับขโมยได้อีกเอาแล้วไปกันใหญ่ครับห้าหนึ่ง แม่จับไม่อยู่เป็นบอลของ
อีกยี่สิบหกวินาทีอ่ะ
โยนกลับมาเกือบโดนตัดฟาว
โอ้โหเจ็บไหมคะ
ลูกนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ
ใจหายเลยอ่ะ
บอลกลางอากาศนะครับกระแทกกันเป็นสีม่วงฟาวเบอร์สี่โยนมาเบอร์หก เบอร์หกมาเบอร์สี่ยังไม่มีข้ามเข้าไปเปิดพื้นที่ตัวเองแล้วเทคยิงสั้นไปครับเก็บบอลได้เบอร์ห้า
มันเจ็บฟอร์มนี่หว่า
มองหาที่เบอร์หนึ่งมาครับถือบอลเคาะมายังไงครับ โอ้โหเกือบโดนขโมย
โอ้สวยมาก
ยังไม่มีจังหวะยิงทิ้งบอลกลับมาข้ามเข้าไปครับโอ้โหมองหาโอ้โหขาตรง
โอ้
โอ้โหข้างในแน่นจริงๆครับยากมากนะชูมือขึ้นมาทีนี่แทบมองไม่เห็นห่วงแล้วอ่ะ เบอร์หกเคาะขึ้นมาครับมาเบอร์สอง สองคะแนนไกลสั้นไปครับ
แล้วลงอีเมนต์หนึ่งนี่เลิกเลยนะ
ผู้เล่นกีฬาบอก น้องๆนั่งด้านหลังระวังกรรมการแล้วก็นักกีฬาด้วยนะครับ บอลอยู่ที่เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งคอส ยังไม่มีจังหวะนี่เห็นไหมเขาติดเบอร์หนึ่งยากมากอ่ะเล่นยากแล้วเกินจะส่งยังยากเลยสองคะแนนโอ้ยเก็บได้ไหมเกือบได้ครับไปแล้วโอ้โหต้องรีบเบรกไว้ก่อน
ขนาดเปียะขนาดนี้ยังไม่ฟาวเลยนะขนาดเบียร์ เฮ้ยลงว่ะ
ขวางดีหนึ่งสองฟาว
สามนาทีกับสี่สิบหกวินาทีใน quarter แรกนะคะช่องว่างตอนนี้สี่คะแนนค่ะ
ต้องบอกว่าผ่านมาประมาณเกือบเจ็ดนาทีนี่แบ็คอารีนานี่ ทำเกมของตัวเองได้ดีจริงๆนะทั้งเกมรุกเกมรับ ไม่เปิดโอกาสให้เบอร์หนึ่งมีโอกาสแม้แต่จะยิง ข้ามไปเก็บได้ไหมเอามา เอาครับเปิดเกมมาเบอร์หนึ่งมีจังหวะแล้วเลี้ยงจี้เข้าไปตรงกลางส่งไม่มองวางสวยมาก
โอ้โห
เห็นไหม มองซ้ายส่งขวาครับตัวประกบนี่หลงเลยทำให้เพื่อนวางบอลง่ายๆ
ไม่รู้เขาเพิ่งเขาบอกว่ามาจากขอนแก่น
ไล่มาเป็นสองต่อห้า
เล่นแบบสนามสี่สนามที่ขอนแก่น
สีดำนำอยู่นะครับ มาเบอร์สองหลอกข้ามเข้าไปตรงกลาง
เออ
โดนหยิบโอ้โหเบอร์หนึ่งหยิบไปเบอร์แปดเลี้ยงจี้ขึ้นมาตรงกลางจี้ใส่เบอร์สิบสี่จี้ต่อไปหมุนออกมาก่อน ยังไม่มีจังหวะครับมาที่พักบอลที่ที่เบอร์หนึ่ง
บาสดีนะ
ที่เบอร์หนึ่งเรียกเพื่อนมาสกรีน
จริงแบบว่าช้างเผือกมันเยอะใช่ไหม
เนี่ยครับโยกหลอกถึงห่วงไหม แกหนักบอกต่อไปเบอร์สี่กระโดดสั้นไปครับเบอร์สอง
สวัสดีครับ
รอเพื่อนนิดนึง สีม่วงก็ลงมาตั้งรับเร็วครับ
นั่ง นั่งอยู่เนี่ยนั่งอยู่สนามเนี่ย
โอ้โหเบอร์สิบสี่โยก Euro step โอ้โห
ยังยังไม่ชินเลย
ลูกนี้ ยก
ยังชิงไม่จบเลย
ถึงมือแล้วก็กระโดดยิงแป้นสุดยอดหกสอง
เกมบุกแต่ละครั้งแต่ละเพลนี่ละเอียดมากๆเลยนะคะ
ได้ตามนั้น โอ จีเลยโอจีโอ
สองคะแนน
จี ไล โอ จีจู
สั้นเก็บได้ครับโอ้โหลูกนี้ ยังไงครับหลุด
อ่า
โอ้โหตอนนี้ หกต่อสองครับ เกมยัง ยังมีเวลาอีกเยอะนะครับเบอร์ไอ้นี่เห็นไหมเกมรับ ทันเอาครับ
ไม่แน่ไม่นอนนะ
Muscle Bike เคาะขึ้นมา โยนให้เพื่อนเบอร์แปด ก็โดดยิงลูกนี้ยากมากปักมาได้เบอร์ห้าหลอกทีวางพับได้ฟาวลง
โอ้โห
เอาเอาละครับสนุกแล้วครับแบบนี้
วันนี้ step เดายากนะ
จังหวะนี้ต้องชมจริงครับเวลาเหลือหนึ่งนาทีสี่สิบสี่วิ
แวว
เยี่ยม
โอ้โห
เอามาสี่ต่อหก แบล็คอารีนา
ช่องว่างสองคะแนนเท่านั้นเองค่ะ
อารีนานำอยู่นะครับ
เนี่ยมันแป๊บเดียวแม่งสูสีอีกละ
มา ตอนนี้ สีม่วงเริ่มไล่นะครับทิ้งบอลมาที่วงในสิบสองใหญ่มากสิบเอ็ดมีโอกาสสองสองคะแนนพลาด ตามไม่ทันครับเป็นบอลของ Muscle Bike หลังจากหนึ่งนาทีไปแล้วบอลออกเราจะหยุดเวลานะครับในแต่ละ quarter
แวบเดียวสูสีแล้ว
เบอร์หนึ่งครับ ต้องไล่จี้สูงเลยครับไม่ให้เคาะบอลง่ายๆเพื่อนมาสกรีน
ทีมที่มีรัน
อยากโอ้โหจะส่งยังยากเบอร์ห้า
เดียวกูโดนแบบเบอร์หนึ่ง
เบอร์ห้าโอ้โหแน่นมากครับ traveling ครับจังหวะเคาะตัวหลุดขาหลุดไปก่อน
ในพวกเขาได้ด้วยนะคะ
ทรงเหมือนคนเตะบอลเลยนะ
โอ้โหเป็นเกมที่แบบละเอียดในทุกเพลย์เลยนะคะ
เนื้อหุ่นหุ่นก็ฟิลิปปินส์นะ
แบล็คเอน่าโยนเข้ามาข้างในโอ้โหแน่นห้าเอง เก็บได้ ทับเข้าไปแล้วฟาวโอ้โหใหญ่อย่างนี้ไม่รู้จะกันยังไงบางทียิงได้ดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าจะทำได้ป่ะลูกเดียวนะครับ ลูกเดียว เบี้ยว โอ้โหยังปักได้ครับเนี่ยปัญหา
เอาอีกแล้วเอ้ย
กรรมการบอกฟาวล์ลงโอ้โห แข็งแกร่งจริงๆครับ ใหญ่มากบอลไหลมาเข้าทางพอดี
โอ้โห
เปลี่ยนตัวครับ
วินาทีสุดท้าย
ใช่หรือเปล่าลูกเดียวนะครับแล้วฟาวล์เพียงครั้งที่ห้าครับโอ้โหฟาวล์เยอะเลย และไปเก็บได้ครับตอนนี้ไม่ยอมแล้วเบอร์แปดทิ้งบอลให้เบอร์หนึ่งเปิดเกมสวนกลับนะครับจี้เบอร์หนึ่งโอ้โหยิงไกลเลย โอ้โหลูกนี้สั้นไปครับยังตวัดกลับมาได้แต่ไม่ทันครับเอาแล้วครับตอนนี้สีดำได้เปรียบสวนกลับได้ปัดโอ้โหเบอร์หนึ่ง โยนข้ามมาให้เพื่อนเบอร์แปดนี่ยิงนอกได้นะครับ รอเพื่อนนิดหนึ่งครับทิ้งบอลมาที่เบอร์สามสิบห้าวิ ทิ้งบอลมาสวยครับลูกนี้วางเยี่ยมมากไล่มาเป็นห้าต่อเจ็ด
วินาทีสุดท้ายค่ะใน quarter แรกนะคะ
เพลงสุดท้ายครับมาดูกันครับ กรรมการให้แต้มครับโอ้โห ลูกนี้กรรมการชี้นิ้วบอก โยนกลับมาเบอร์แปด นะครับเบอร์แปดเบอร์หนึ่งสีม่วงยังไม่มีจังหวะจัดๆเลยฮะ มากลับมาเบอร์สองเบอร์สองมองเพื่อนโอ้ดูเกมรับสีดำนะครับไล่ถึงมากข้ามมา โดนตัดออกไปครับยังเป็นบอลของ Muscle Bike ต่อครับ ยังไม่มีจังหวะยิงครอสข้ามเข้าไป เหยียบเส้นเหรอฮะ เหยียบเส้นเองครับ เอาครับเกมบุกพลาดไปมาดูเกมรับครับ Muscle Bike ต้องทำให้ได้นะครับถ้าอยากจะกลับมาเบอร์สิบสี่นี่ทีเด็ดเลย เบอร์หกทิ้งมาเบอร์สิบสี่ดูเคาะเข้าไปโอ้โหหลุดเองนิดเดียวทัน แบ็คอารีนาครับโยนข้ามมาโล่งเลยเพื่อนกระโดดยิงทันทีโอ้โห คะแนนเดียวกรรมการบอกคะแนนเดียว
เหยียบเส้นนะคะ
ครับ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งต้องเร่งเครื่องแล้วโยนกลับมาเกือบโดนตัด โอ้โห
โอ้ ย
ถ้าไม่หนีนี่โดนสิบสี่หิ้วลงมาแน่
ช่องว่างอยู่ที่สามคะแนนค่ะแบ็คอารีน่านำอยู่ค่ะ
เอาครับยังเกาะแต้มไปเรื่อยๆครับเบอร์สี่ไล่มาเบอร์สอง หาสกิลให้เพื่อน โยนข้ามมา กลับมาตรงกลางอีกครั้งครับนี่ครับประกบถึงแล้วเกมรับเริ่มดีขึ้น สองคะแนน เก็บได้ครับเบอร์แปดเอาละครับเป็นโอกาสไล่ ตีขึ้นมาเบอร์หนึ่ง โดนลูกนี้มีการหน่วงนิดนึงครับ เบอร์หกเคาะมาให้เบอร์สี่ กลับมาเบอร์หกเล่นกันอยู่สองคนชิ่งกันไปก่อนครับทิ้งบอลมาที่สิบสี่กลับมาที่เบอร์สี่โยนข้ามมาถ่ายบอลกันเร็วจริงๆกลับมาเบอร์ห้าพลิกยิงทันที ใส่เก็บ นี่ต้องสู้กับสิบสี่นี่เหนื่อยจริงๆไปที่เบอร์หนึ่ง จะดูจะเล่นเครื่องยังไงครับโยนมาให้เบอร์สองทิ้งบอลมาให้เบอร์เจ็ดมีจังหวะ ขึ้น ตีพลาดยังเก็บอยู่เบอร์สามโยนมาสองคะแนน วิ่งออกและดูสิบสี่ rebound ครับสุดยอด มาเบอร์สองเด้งจี้เข้ามายังได้อยู่ที่เบอร์ห้าหลอกฟาวลูกนี้ครับลูกนี้ส่งหลังครับ มาครับตอนนี้โอ้โหเกือบปัดได้ตอนนี้สีดำนี่ได้เปรียบครับเพราะว่าสีม่วงฟาวทีมเยอะ สองคะแนนโอ้โหรอดไปครับจังหวะเมื่อกี้นี้ถือว่าประกบไม่ถึงแล้วนะครับ ไล่เกม เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งทิ้งบอลมาข้างในเบอร์สี่ตีแป้นเลยไปนิดนึง โอ้โหลูกตวัดกลับมาไม่ได้ครับ
ไอ้น้อง
โดนเกือบจะ ดีนะเบอร์หนึ่งพุ่งเข้ามาช่วย หลอกสวยเหลือเกินดูบอลนี้ มาที่เบอร์สี่
เหี้ยแจ๋วอ่ะ
กลับมาพักตรงกลางเกือบโดนเขี่ย เบอร์สี่ยังไม่ยิงครับข้ามเข้าไปจอดมาให้เบอร์ห้า โอ้โหลูกนี้ตัดดูไปแล้วตีขึ้นไปเลี้ยงตีขึ้นไป ฟาวลูกเดียว เบอร์สาม เยี่ยมมากครับโอ้โหมั่นใจยิงด้วยความมั่นใจไล่มาเป็นแปดต่อเก้า อ้าวเรามาดูเกมรับสีม่วง กลับมาเบอร์หกเอาละครับ มานั่งสำรองบอกช่วยกันยกมือให้โซนมันแน่นหน่อย ปัดมาสิบสี่สิบสี่หย่อนกลับมาโอ้โหดูโอ้โหดูช่วยกันเล่นดีเป็นไง ครึ่งหลังสีม่วงมาเกมรับแน่นเลยโอ้โหลูกนี้เบอร์หนึ่งพลาดเองครับเป้า ช่องว่างไปเรื่อยเลยครับ เนี่ยเขาแม่นด้วยคนนี้
โอ้โห ห่วงจริงๆ
กลับไปจะกลับไปนำสามคะแนนได้อีกครั้งหนึ่งไหม แบล็คอารีนา แม่ มาสเตอร์ไบค์สาไล่จี้มาเหลือคะแนนเดียว เห็นไหมฮะคนนี้แม่นมาก ลูกโทษนี่สบายสบาย เบอร์หนึ่ง พอขึ้นมา มาเพื่อนมาสกรีนให้โยกกระโดดยิง แรงยังเก็บ rebound เกมบุกได้ครับมีโอกาสทิ้งบอลมาให้เพื่อนหลอกสวยหนึ่งสองทิ้งแบ็คมา มีชะลอตัวกลางอากาศเลยนะลูกนี้ นะครับแบบนี้สนุกครับช่องว่างเหลือแค่สองคะแนนเป็นเกมที่ค่อนข้างอึดอัดมาก
จริงคนคว้ายังอึดอัดเลยเนี่ย
ทั้งสองฝ่ายลูกนี้ผายเปิดพื้นที่เบอร์หนึ่งมาประกบโยนข้ามมา บอลอยู่ที่เบอร์หกครับ โอ้โหเกือบไหลลงนะบอลอยู่ที่เบอร์หนึ่งสีม่วง รอเพื่อนบล็อกขึ้นมาครับมองหาเพื่อน มาสกรีนให้ตัวหนึ่งก็ ลูกนี้จะตั้งบอลยิงเลย เพราะว่าทางสีดำนี่ประกบถึงจริงดูฮะเห็นไหมฮะสิบสี่นี่ยังยับเบอร์หนึ่ง
ทิ้งแป้น
โอ้ยเกือบแล้วดูการบล็อกคน rebound ครับสบายเลยครับเบอร์สิบสอง
โอ้พี่ยันยังวิ่งดีอยู่เลย
เบอร์สี่เคาะขึ้นมาเอง ยังไงครับ มาครับทิ้งกันไปย้ำกันไปครับ เบอร์สองมาพักบอลที่เซ็นเตอร์กลับมาโดนเกือบโดนตัดสองคะแนน โอ้ยยังรอดอยู่โอ้ยปัดบอลมาให้เซ็นเตอร์ช่วยกันลุม รูปร่างเสียเปรียบต้องช่วยกันลุมบล็อกคนดีเยี่ยมมากครับไปแล้วสนุกครับโยนที่มาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเคาะวาง
โอ้ย
ยากมากครับข้างในนี่เบอร์สี่เบอร์สิบสี่ต้องช่วยกันรอครับ ประกบข้างในครับ
โอ้โหเกมรับของเบอร์สี่ได้แน่นจริงๆนะ
นี่ถือว่าเป็นเกมที่เขาเบรกเบอร์หนึ่งอยู่เลยนะ เบอร์สิบสี่บอกทิ้งไปข้างนอก มองห่วง หลอกข้ามเข้ามาตรงกลางหนึ่งสอง พับกลับมาโอ้ยโดนบล็อกเบอร์เจ็ดช่วยดีพอวันกลับมา เอาครับไปเอาละครับสามนาทียี่สิบเก้าวิเจอทิ้งกลับมา อ้าว จังหวะนี้ของตัวเอง ยิงแต่ละลูกนี่ยากมากเพราะว่าประกบถึงครับจริงๆแล้วทั้งสองทีมเป็นทีมที่แม่นและก็ยิงดี
ยังไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย
ใช่ใช่ค่ะ
มาก เยี่ยมมากเบอร์สามแม่นจริง ไล่มาเหลือแต้มเดียวครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเบอร์สองข้อตอนนี้อยู่ที่เกมรับแล้วมา เบอร์สองกับเบอร์หกนี่ถือบอลดีทั้งคู่ เบอร์ห้าเข้ามาขอบอลยังไม่มีครับเบอร์สองโยนข้ามมาเบอร์หกทิ้งบอลมาสิบสี่กลับมาเบอร์หกหลอกยิงยังไม่ยิงมาครับข้ามมาตรงกลางเบอร์สอง โอ้โห ลูกนี้กรรมการปล่อยต่อไปครับ ต่อไปครับเบอร์หนึ่ง
เสียดายนะ
โอ้โหพี่เบอร์หนึ่งตีเข้าไปให้เพื่อนเบอร์ห้า
เล่นกันสองคนสองคนนี้ ยังดีครับก็ยังเกาะแต้มกันอยู่แต้มเดียว
เลยอ่ะ
โอกาสนะสองนาทีสี่สิบสองวินาทีสุดท้ายค่ะ
เอาละครับเราเข้าสู่ช่วงท้ายเกมแล้วครับ
หายใจไม่ โล่งคอเลยค่ะ
ทุกคนที่ได้รับรางวัลอย่าลืมนะครับมารออยู่ใกล้ๆครับจบเกมปุ๊บเราจะเข้าพิธีปิดทันที อ้าวเบอร์สามยังไงครับมาเบอร์สองประกบกันแน่นมากเลยอ้าว เที่ยวครับเป็นแอนบอลโอ้โหเบอร์ เอาละเลย
อ่ะเข้ารายการ
เอาครับเบอร์หนึ่งเคาะขึ้นมา ไล่ที่สูงเลยเห็นไหมเขารู้ดีครับว่าคนนี้ ตัวถือบอลหนักไม่ให้เคาะง่ายๆเลี้ยงจี้ก่อนให้เบอร์ห้า
เรียบร้อยฟาวปะเนี่ย
โอ้โห
ฟาวเหรอ แอนวะ
โอ้โห โอ้โหกลับมาได้อะ
มันไม่สามบอลไม่แก้
ฟาวหกได้ถ้ายิงลงขึ้นนำ
เขาไปอยู่ไหนมาวะคนแบบนี้เฮีย
ไม่เคยเห็น
ถ้ายิงลงขึ้นนำหก
กีฬาแห่งชาติก็ไม่เล่นอะไรก็ไม่เล่น นะ
ขอเปลี่ยนบอลครับมันลื่นนะ
เล่นกีฬาแห่งชาติสบายๆเลยนะ
ตอนนี้ดูจะเริ่มงอเงียอยู่นะเด็กขอนแก่นใช่ไหมเด็กขอนแก่น
ครับโปรเทคเขียนเรียบร้อยให้หน่อยครับ
เด็กขอนแก่น
ขอโทษขอโพยกันนะครับจังหวะฟาว
แล้วทำไมกีฬาแห่งชาติ
สองนาทีสุดท้ายครับ
พอรู้จัก
เสมอกันที่สิบสองในที่สุด Muscle Bike ก็ ไล่มาทันและกำลังจะมีโอกาสขึ้นนำด้วย โอ้โห คนนี้แน่นอนจริงๆอ่าตอนนี้เรามาดู เรามาดูแบล็คอารีน่าบ้างครับ จะทำได้ไหม เบอร์สิบสี่ออกไปพักด้วย ข้างใน หลอกโอ้โหหลอกเนียนมากทิ้งบอลมาให้เซนเตอร์โอ้โห เบอร์แปดช่วยกันลุ้นหน่อยเบอร์สามโอ้ กรรมการบอกอ้าวแล้วเบอร์สี่ทำอะไรวะ โอ้โห ท่า วางท่า
เดี๋ยวฟาว
เบอร์สี่ กรรมการ โอ้โหตอนนี้เดือด มา หลอกยิงยังไม่ยิง ยังไม่มีจังหวะครับประกบติด ต่อไปครับเอา ดูคำตัดสินของกรรมการอย่างเดียวครับ ป้าเอาแล้วไงครับโอ้โหกลับมาได้ไงเนี่ย อยู่ดีเกมของแบ็คอารีนาหายไปครับ โอ้โห จริงครับ
เอาเลยเหรอปิดเกมเลยเหรอปรับ
สองคะแนนโอ้โหยังจะได้ กลับมาได้จริงๆอ่ะไม่น่าเชื่อเลย โอ้โห ยังอยู่ครับ
ทรงพี่ไม่น่าเล่นกีฬาเก่ง
บอลครับ เบอร์สี่ ยังไงครับ
เฮียป้องกันดีมากเลยอ่ะ
เบอร์สี่ฉีกกลับมาข้างนอกอีกทีนึงยิงไกล ได้ประกบได้ตีแต้มลงไปเอาครับสามสิบสี่วิสุดท้ายมีการขอเวลานอกครับ Muscle Bike เอาครับอีกทีนะครับ
เผาเลย
อ่ะมาดูสามสิบวิสุดท้ายเบอร์หนึ่ง บอกเพื่อนใจเย็นนะ อย่าเท สีดำเกมรับยังไงครับเบอร์สิบสี่จ้อง กรรมการบอกต่อไปเอาแล้วโอ้โหยังติดได้
เอา เอา
โอ้โห โชว์ดี ฟาว เป็นแชมป์สูงมากครับ
ใช่ค่ะ
เอามาดูเบอร์ห้าเป็นอีกคนนึงนะครับที่ยิงดี
ใช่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 
เรามาดูกันครับ
สิบสองจุดสี่วินาทีสุดท้ายค่ะยิงลูกโทษแบบนี้นี่หยุดเวลาด้วยนะ
อืมโอ้โหดูหัวใจครับ โอ้โห มั่นใจแล้วลูกแรกเนี่ยถ้าเกิดลงแล้วลูกสองมันมักจะไม่ค่อยพลาด เหมือนแบบได้ลองปืนแต่อะไรก็ไม่แน่ครับ เนี่ยครับโอ้โห มาครับสิบสองจุดสี่
สิบสองจุดสี่วินาทีสุดท้ายอ่ะ
ยังไงดีครับ เบอร์สอง มาให้เพื่อนหลอกยิงกระโดดยิงระยะกลางภาพ ยังได้อยู่ครับ
หนึ่ง
ไม่ใช่แล้วครับแชมป์เป็นของ Muscle Bike ครับโอ้โห
สุดยอดจริงค่ะแล้ววันนี้เป็น Muscle Bike นะคะที่ตามมาตลอดทั้งเกมมันเล่น speed ในช่วงท้ายเกมค่ะแล้วสามารถขึ้นนำคว้าชัยชนะไปได้ขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาทุกคนด้วยนะคะโอ้โห วันนี้นะจะบอกให้ว่าเราจับมือกับพี่เบอร์หนึ่งทั้งสองรอบ
เยี่ยมมากครับ โอ้โหทำได้จริงๆ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยจริงๆสุดยอดจริงๆเลยค่ะ
ฝาก inbox ไปหาที่เพจด้วย ได้ครับ